สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ คลิปความรู้ด้านการพัฒนาเว็บไซต์จาก DwThai.Com นะครับผมนะคลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับนะเป็นคลิปนะในส่วนที่ว่าด้วยเรื่องของคลิป on demand นะครับนะคลิป on demand ก็คือเป็นคลิปเนี่ยที่จัดทำขึ้นเนี่ยนะเพื่อให้อะไรฮะเพื่อให้ท่านอื่นนะฮะคือมีท่านอื่นเนี่ยติดต่อเข้ามาที่ DwThai.Com ว่าต้องการเนื้อหาแบบนั้นแบบนี้นะครับนะทำให้ผมได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะนะซึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยนะครับนะเขาก็จะเป็นคนตั้งประเด็นขึ้นมาว่าต้องการอยากได้ความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับนะซึ่งในในคลิปที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่ว่าด้วยเรื่องของการใช้งาน Dreamweaver กับ Database โดยที่หัวข้อที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับนะเขาส่งอันนี้มาให้ผมดูนะก็คือเขาจะเป็นลักษณะมีตารางข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งมีข้อมูลอยู่หลาย record เลยเขาต้องการแสดงผลในหน้าเดียวเนี่ยแล้วก็แสดงผลโดยแบ่งจากอะไรฮะตารางฐานข้อมูลเนี่ยออกมาเป็นชุดๆแสดงในหน้าเดียวเห็นไหมฮะนะทางด้านซ้ายมือเนี่ยตรงที่เขาเขียนคำว่าฐานข้อมูลเนี่ยมีหลาย record จากนั้นส่วนส่วนที่หนึ่งเนี่ยเขาต้องการเอามาแค่อะไรฮะสี่อะไรฮะสี่ record นะแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยเขาก็จะเอามาแค่อะไรฮะสาม record หรือกี่ record ก็ได้แล้วแล้วแล้วแต่ว่าเขาจะต้องการอย่างไรอันนี้ก็คือเมื่อเห็นบางนี้แล้วนะก็น่าจะเข้าใจกันว่าโอเคปุ๊บนะก็คือการแสดงผลว่าอะไรฮะ ต้องการจะดึงข้อมูลจากตารางหนึ่งตารางเนี่ยเอามาแสดงนะในหน้าเพจเดียวกันเนี่ยมีการ split จากตารางนะครับผมนะผมเลยตั้งชื่อว่าการแบ่งข้อมูลแสดงผลในหน้าเว็บเพจเดียวนะครับผมนะจากรูปที่เขาให้มานะครับนะอันนี้ก็คือคลิป on demand นะครับนะใครสนใจจะทำคลิป on demand ก็ติดต่อมาลักษณะนี้โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูเนื้อหาในคลิปนี้กันว่าจะทำยังไงให้มันได้ออกมา display ลักษณะนี้นะครับนะนะโอเคก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปดูในฐานข้อมูลก่อนนะผมใช้ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า song นะอ่าไม่ใช่ฐานข้อมูลตารางข้อมูลที่ชื่อว่า song นะก็ชื่อรายชื่อเพลงซึ่งมีโครงสร้างแบบนี้ครับนะใครต้องการปฏิบัติตามคลิปนี้นะก็อาจจะสร้างตามนี้ไปเลยนะครับนะนะที่ตาราง song เนี่ยนะครับนะเก็บรายชื่อเพลงอะไรต่างๆก็มี โครงสร้างก็มี ไอ ดี เป็น primary key มีอะไรมี name นะซึ่งเก็บชื่อเพลงแล้วก็ artist ซึ่งเก็บอะไรฮะ ชื่อศิลปินนะครับนะก็ถ้าเกิดดูโครงสร้างไม่ทันก็กดหยุดชั่วคราวที่อะไรฮะ YouTube นะครับนะจากนั้นก็ทำการสมมุติข้อมูลลงไปจำนวนหนึ่งนะต้องได้จำนวนหนึ่งจริงๆนะอาจจะถ้าหยิบสิบ ยี่สิบเพลงนะครับนะนะไม่งั้นก็จะทำอะไรฮะทำเวิร์กช็อปตามคลิปนี้ไม่ได้ต้องมีข้อมูลใช้ข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับนะอันนี้ผม insert ไว้แล้วนะครับผมโอเคเมื่อเราได้ตารางที่ชื่อว่า song ที่เราจะไปใช้กับเวิร์กช็อปในคลิปนี้แล้วเนี่ยจากนั้นนะครับผมก็มาที่ Dreamweaver ซึ่งที่ Dreamweaver เนี่ยผมทำการ new file ขึ้นไว้แล้ว ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า split data นะครับนะ split data แล้วผม layout ไว้แบบนี้นะก็คือจะแสดงข้อมูลส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลส่วนที่ สอง ตามที่เขาเลยฮะ นะแจ้งมาที่เป็นรูปภาพนะจะพูดว่าเป็น requirement ก็ได้นะครับผมโอเคนะฮะดูซิจะทำอย่างไงนะครับนะคอนเซปต์ของมันเป็นแบบนี้ครับ คอนเซปต์ของมันก็คือถ้าเกิดเราต้องการอะไรฮะแยกอะไรฮะแยกตารางเนี่ยข้อมูลที่อยู่ในตารางเนี่ยออกมาแสดงกี่ส่วนเนี่ยจำนวน record set ที่เราจะสร้างเนี่ยก็ต้องมีเท่ากับจำนวนที่เราต้องการแยก นะครับนะในที่นี้เขามี สอง ส่วน นั่นหมายถึงว่าเวิร์กช็อปนี้เนี่ยเราจะทำ record set สอง ตัว ถ้าเกิดอะไรฮะ โปรเจกต์คุณหรือโปรแกรมคุณต้องการอะไรฮะแบ่งแยกเป็น สาม ส่วน ก็ต้องมี record set สาม ตัวนะครับผมนะฉะนั้น step แรกก็ต้องไปสร้าง record set กันก่อนตามที่ไปไปเมื่อสักครู่นะผมเปิดหน้าต่าง binding ขึ้นมานะที่หน้าต่าง binding นะครับกดเครื่องหมายบวก นะครับสร้าง record set นะที่ record set นี้ถ้าเกิดใครเป็นหน้าหน้าหน้าตาแบบนี้นะครับนะให้กดมาที่ simple นะนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นที่ในส่วนของอะไรฮะ หน้าจอ Advanced เมื่อสักครู่เนี่ยนะก็คือโหมด Advanced นะก็อาจจะยากนะก็อาจจะยากถ้าเกิดใครไม่ถนัดภาษา เอส คิว แอล นะฉะนั้นก็ให้มาที่โหมด Simple กดที่ปุ่ม Simple ให้ให้ให้กลับมาที่ตัวนี้ก่อน จากนั้นนะครับตั้งชื่อ record set นะฮะผมตั้งชื่อ record set ว่า list set หนึ่ง นะฮะก็คืออะไรฮะรายการที่ หนึ่ง นั่นเองนะจากนั้นนะครับเมื่อตั้งอะไรฮะชื่อ record set ได้แล้วก็ connection ก็เลือกของเรานะครับนะ table เมื่อสักครู่เราบอกไว้แล้วว่าเราจะใช้ตารางที่ชื่อว่า song นะเราก็เลือกที่ตาราง song นะของใครอาจจะเป็นตารางอื่นก็ได้ จากนั้นนะครับนะนะตรงฟิลเตอร์ผมข้ามไปนะครับนะผมใช้ในส่วนนี้ sort นะครับผม sort ที่ ไอ ดี แล้วกัน ผมเลือก ไอ ดี นะครับ ไอ ดี คือชื่อคอลัมน์นะครับนะที่ได้จากตาราง song นะครับนะนะผม sort ที่ ไอ ดี นะครับ ascending นะครับ ascending คือการจัดเรียงเลยฮะน้อยไปหามาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะจากเลขจากเลขน้อยไปหาเลขมากนั่นเองเขาเรียกว่า ascending นะถ้าเกิด descending เนี่ยจากอะไรฮะมากไปหาน้อยนะครับนะจากนั้นผมใช้ ascending จากนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยไปที่โหมด advanced ครับกดที่ advanced ครับนะที่โหมด advanced นี้นี้ต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญแล้วนะครับนะก็คือเราจะมีการใช้ option limit นะ option limit นะครับนะก็พิมพ์คำว่า limit นะต่อท้ายเลยฮะ เอส คิว แอล ที่เขามีแต่เดิมให้เนี่ยนะครับนะ option limit ในที่นี้เป็น option ที่อะไรฮะ มากับ ตัวฐานข้อมูล MySQL นะครับนะเป็นภาษา เอส คิว แอล จะว่าอย่างนั้นก็ได้แต่แต่ไม่ใช่เป็นภาษา เอส คิว แอล ที่เป็นมาตรฐานนะครับนะเนื่องจากว่า คำสั่ง limit เนี่ยหรือ option limit เนี่ยนะมีมากับเฉพาะ MySQL นะถ้าเกิดคุณไปใช้เอา limit ไปใช้กับฐานข้อมูลพวก Oracle อะไรพวกนี้ก็จะใช้ไม่ได้นะครับผมนะโอเคพิมพ์ limit ไปแล้วผมใส่ศูนย์เอามาสี่ record นะฮะนะ ทำไมต้องเป็นเลขศูนย์ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า record เนี่ยที่ เอส คิว แอล มันดูที่มัน query มาเนี่ยนะฮะ มันจะเริ่มนะฮะ record ที่หนึ่งเนี่ย record แรกเนี่ย มันจะเริ่มที่หมายเลขศูนย์เหมือน array อ่ะ ถ้าเกิดใครเคยเขียนโปรแกรมนะครับนะ array เนี่ย index จะเริ่มที่เลขศูนย์ไม่ไม่ใช่เริ่มที่เลขหนึ่งนะครับนะ ฉะนั้นหมายหมายหมายเลขแรกที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับนะศูนย์ สี่เนี่ยศูนย์อันนี้เริ่มต้นที่ไหน เอามากี่ record นะสี่ก็คือเอามาสี่ record ทำไมถึงมาสี่ record เพราะว่าอะไรฮะ ในรูปที่เขาส่งมาเนี่ยเขาเป็นสี่นะครับนะ <coughs> ขออภัยครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับนะ กดโอเค ได้แล้วหนึ่ง หนึ่ง record set นะ เดี๋ยว option limit เดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกทีนะ ดังที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการ split เป็น สอง ส่วนนะครับ ก็ต้องมีสอง record set ก็สร้างอีก record set หนึ่งนะครับนะนะนะกลับมาที่ simple เหมือนเดิมนะครับนะ ตรง advanced อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะ เมื่อเรามาที่ในส่วนของ simple เนี่ย step ต่อมานะครับนะ เราก็ทำการตั้งชื่อนะในส่วนของ record set ซึ่งการตั้งชื่อ record set นะฮะ ผมก็จะตั้งชื่อให้มันล้อกับเมื่อสักครู่ เมื่อสักครู่ผมตั้งชื่อว่าอะไรฮะ list set หนึ่ง ในที่นี้ผมก็จะเป็น list set สอง นะนะ จะได้รู้ว่าเอาโอเค อันนี้รายการที่สองนะ พอตอนหยิบใช้จะได้ไม่งง จากนั้น connection ก็เลือกนะของเรา จากนั้นก็ table ให้เลือกเป็นสองนะฮะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับนะ step ต่อมาก็ทำการ sort ซะนะครับนะ sort ที่ ไอ ดี เลือก ascending จากนั้นค่อยกดปุ่ม advanced เมื่อสักครู่นะฮะ step ต่อมาก็เหมือนเมื่อสักครู่เลย ใส่ limit ลงไป limit ที่ไหนล่ะ ตอนนี้เป็น สี่ กับ สี่ นะ สี่ กับ สี่ หมายความว่ายังไง เริ่มต้นที่ record ที่สี่ record ที่ สี่ ก็คือหมายเลข ห้า ตรงนี้นั่นเองนะ เอามาอีกสี่ record นะนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะเนี่ยสี่มันจะตกที่เลข ห้า เห็นไหม ไอ ดี ที่ ห้า นะครับ เอามาอีก สี่ นะครับนะ ถ้าเกิดคุณจะเอามาอีก สาม นะครับนะ แบบในแบบในตัวอย่างคุณก็พิมพ์เลยฮะ คุณก็พิมพ์ สี่ สาม ลงไป ในนี้ผมเอาเป็น สี่ สี่ แล้วกันนะครับนะ จากนั้นก็กดโอเค เราจะได้ record set ขึ้นมา สอง ตัวแล้วนะครับนะ ทีนี้มาดูการแสดงผลนะครับนะ วิธีการแสดงผลในนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะแสดงผลแบบไหนนะครับนะ ในนี้ผมจะแสดงผลแบบ list รายการแล้วกันนะนะ แสดงผลแบบ list รายการทำยังไงนะ ผมก็มาที่ property จากนั้นผมเอา cursor ไปวางไว้ในคอลัมน์แรกตรงช่องว่างตรงเนี้ยนะนะในคอลัมน์ตรงเนี้ยนะฮะ ในข้อมูลส่วนที่สองนะฮะ อีกเซลล์หนึ่งเนี่ยนะครับ จากนั้นผมก็มาที่ property ผมกดไปที่นี่ครับ unorder list คลิกปุ๊บนะนะก็คือเป็น list รายการที่มีจุดอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับนะ พอใส่ได้แล้วนะครับ พอใส่ได้แล้ว จากนั้นผมก็ทำการ binding มันซะนะวิธีการ binding ในนี้ผมจะหยิบใช้จาก list set หนึ่งก่อนนะครับนะ ผมเอา ไอ ดี ไปวางนะตรงท้ายจุดที่มันเห็นเนี่ย จากนั้นนะครับนะผมพิมพ์อ่าอย่างนี้ให้เป็นชุดนะ จากนั้นเอาชื่อเพลงไปวาง name ปื๊ดเรียบร้อยอย่างนี้นะครับนะนะ ทีนี้ลอง run ดูก่อน เอฟ สิบสอง run นะ อันนี้ก็ได้อันเดียว เพราะว่าอะไรฮะ มันยังไม่มีการ repeat เกิดขึ้นนะครับนะ ถ้าเกิดใครดู คลิปในส่วนของอะไรฮะสิบสี่อ่าสิบสี่ สิบห้า ชุดนะในส่วนของ basic ไปก็น่าน่าน่าจะเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็คือแสดงให้อันเดียวนะจากนั้นจะทำยังไงให้มันแสดงทั้งหมดล่ะ ก็ทำการ repeat นะถ้าเกิดเราจะ repeat กับอะไรฮะ list รายการในที่นี้นะครับนะผมมาที่ในส่วนของ status ด้านล่างตรงนี้นะครับนะนะ status ด้านล่าง ผมเอาเคอร์เอา cursor ไปกระพริบกระพริบอย่างนี้ก่อนนะครับนะในรายการอันแรกเนี่ยกระพริบอย่างนี้ก่อน จากนั้นมาด้านล่างครับนะกด li ครับนะกด li ครับนะกระพริบอย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็มาด้านล่างครับกด li เพื่อเลือกแบบนี้นะกด li ด้านล่างนะครับนะกด li ด้านล่างอ่าอีกครั้งนะครับนะ cursor กระพริบไว้แบบนี้นะครับนะอ่าเดี๋ยวผมย่อแล้วกันนะจากนั้นนะครับมาด้านล่างนะครับ มาด้านล่างนะ cursor กระพริบนะเดี๋ยวให้เห็นนะ cursor กระพริบแบบนี้นะครับใน list รายการนะสังเกตนะยังกระพริบอยู่นะ จากนั้นมาด้านล่างกด li ครับเพื่อเลือกทั้งหมดแบบนี้ที่ li นะครับ จากนั้นเมื่อได้แล้วนะครับนะเมื่อได้แล้วไปที่ในส่วนของ Data ครับนะเราเลือกแบบนี้ไว้นะครับนะไปในส่วนของ Insert เลือก Data ครับ จากนั้นเลือกในส่วนของ Repeat Region ครับนะ Repeat Region อยู่ไหนล่ะ เราก็ดูนี่อยู่นี่ Repeat Region เลือกครับปื๊ดอ่าเอาทั้งหมดครับนะ Record Set หนึ่งถูกต้องแล้ว List หนึ่งนะครับนะ List Set หนึ่งนะครับนะ All Record ปึ๊บเรียบร้อยนะครับนะอ่าทีนี้เรามาดูนะครับ Save นะพอ save เสร็จแล้วนะครับ ผมกลับไป run ให้พวกคุณดู มาแล้วเห็นไหมฮะหนึ่งชุดแล้ว เราได้หนึ่งชุดแล้วนะ ทีนี้เราจะมาทำชุดที่สองตรงนี้นะ ชุดที่สองในนี้ก็ใช้ record set อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็กระทำเหมือนเดิมเลยนะ เอา cursor ไปวางไว้ในส่วนที่สอง <coughs> จากนั้นนะครับมาที่ property นะจะแสดงแบบรายการผมก็เลือก un unorder list ปึ๊ดแบบนี้นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับนะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมเลยทำการ binding ก่อนนะ แต่ครั้งนี้เราใช้เลยฮะ list set สองครับ id วางปื๊ดนะ colon นะ เอาชื่อเพลงวางปื๊ดหยิบผิดหยิบผิดเมื่อกี้หยิบผิดปื๊ดอ่าวางอย่างนี้เสร็จปุ๊บ จากนั้นนะครับ step ต่อมาก็คือการทำการ repeat นะ ก็ทำการ repeat นะครับนะวิธีการทำการ repeat ทำไงครับนะนะให้เลือกแบบนี้ก็ได้นะครับนะเลือกแบบนี้นะครับ แต่เลือกแบบนี้ถ้าเกิดคุณเลือกไม่เป็นเนี่ยก็จะพลาดนะครับนะนะให้ให้เราจิ้ม li ด้านล่างดีกว่านะครับนะในนี้ผมเลือกไว้แล้ว จากนั้นก็ทำการเลยฮะ repeat region อีกครั้งหนึ่งก็มาที่ในส่วนของ insert นะเลือก data นะครับ จากนั้นก็หา repeat region นะครับ กดปื๊ดเอาทั้งหมด กดโอเคนะฮะอีกสักครู่นะครับ อ่าเลือกเลยฮะเลือก list set สองด้วยเมื่อกี้ลืมเลือก list set สองด้วยนะครับพอนี้คือ list set สองกดโอเค อ่าเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บนะครับทีนี้ไป run ครับปึ๊บเห็นไหมฮะได้ข้อมูลซึ่งสัมพันธ์กันแล้วหนึ่ง สอง สามอันนี้มาแสดงสักสี่อันนี้ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหมฮะ น่านะครับผมนะอันนี้ก็ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เขาแจ้งมาในรูปภาพแล้วนะครับนะทีนี้ผมขอกลับไปอธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับนะ นะในส่วนของ limit ตรงนี้นะผมขออนุญาต copy ตรงนี้มานะขออธิบายให้เห็นตัวใหญ่ๆนิดนึงนะมันจะได้แบบนี้ <coughs> จุดสำคัญอยู่ที่ไหนจุดสำคัญอยู่ที่ option ตัวนี้ครับ option limit นะ ซึ่ง option limit เนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่ามันเป็นอ่ะ option ที่มีมากับภาษา เอส คิว แอล ของ MySQL นะครับ limit เนี่ยนะครับนะนะอันแรกเนี่ยมันต้องการ นะ นะตัวเลข ตัวเลขเริ่มต้น นะ ตัวเลขเริ่มต้นแล้วก็ จำนวน ข้อมูล ที่ต้องการนะครับนะ นะตัวเลขตัวแรกแรกคือตัวเลขเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่ record ไหนนะตัวเลขต่อมานะครับนะก็คือจำนวนข้อมูลที่ต้องการ เช่นถ้าเกิดถ้าเกิดคุณพิมพ์อะไรพิมพ์ศูนย์ลงไป นะครับจะหมายถึงว่าจะดึง record แรก แรกแรกอ่าออกมานะครับนะ วงเล็บนะ อ่าเริ่มที่เลขศูนย์นะครับนะจำนวนข้อมูลก็ตรงๆเลยสมมุติว่าต้องการจะดึงสี่ record ก็ใส่เลขสี่นะครับผมนะเช่นเช่นนะตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง นะตัวอย่างเช่นสมมุติว่าคุณต้องการจะดึงข้อมูลนะครับนะนะตั้งแต่ข้อมูลที่สิบนะข้อมูลที่สิบคุณก็ใส่เก้านะครับเอามาเลยเอามาสิบ record คุณใส่แบบนี้ นะข้อข้อมูลที่สิบ นะครับก็คือพูดง่ายๆว่า นะตำแหน่งตำแหน่งข้อมูลที่สิบตำแหน่งข้อมูลที่สิบลบด้วยหนึ่ง นะนะเช่นสมมุติว่าคุณต้องการตัวแรกเริ่มต้นนะก็คือ record แรกลบด้วยหนึ่งก็คือเลขศูนย์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะอันนี้ก็คือ option limit ตรงนี้นะครับนะซึ่งใช้ได้กับ MySQL นะครับจุดสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับนะ นะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับนะต่อ ผู้ที่ติดต่อเข้ามานะครับนะเพราะว่าเขาต้องการลักษณะนี้นะไปใช้ในงานของเขานะครับนะสำหรับท่านอื่นนะครับนะที่ต้องการในส่วนของจัดทำคลิปลักษณะนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ในส่วนนี้ครับนะ DwThai.Com สแลช คลิป on demand ตามที่คุณเห็นนะ ยู อาร์ แอล ตามนี้นะครับเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอประมาณนี้นะครับก็จะมี ค่าใช้จ่ายเลยแจ้งเบื้องต้นให้คุณทราบแล้วก็รายละเอียดอะไรต่างๆนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจต้องการจะ ไปศึกษาเรื่องบทความอะไรต่างๆมาของผมก็มีนะครับที่ DwThai.Com เข้าไปดูได้ก็จะมีเว็บไซต์ประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็ในส่วนอื่นอีกนะครับนะเช่น Fanpage เนี่ยนะครับ Fanpage นี้ก็โพสต์เกือบทุกวันก็จะเป็นข้อมูลเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับหรืออื่นๆนะครับนะขำๆเฮฮาอะไรบ้างนะไม่ซีเรียสนะครับนะที่ Fanpage ก็ไปที่ facebook dot com slash นะ www dot dwthai นะครับนะหรือถ้าเกิดใครต้องการอีเมลติดต่อก็อีเมลมาได้ที่นี่นะครับนะ dwthai dot com at gmail dot com แล้วก็นะต้องการจะติดต่อโดยใช้โทรศัพท์ก็เบอร์นี้นะครับผมโอเคนะครับนะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะต่อผู้ที่สนใจโดยเฉพาะ เจ้าของคลิปนะครับแล้วก็ผู้ที่สนใจท่านอื่นนะครับนะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ